สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ อื้อหือและแล้วงานที่สี่ก็ผ่านไปอย่างสมบูรณ์นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มหกรรมบอบอบิ๊กบอยโตเกียวมิวสิกหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้สร้างปรากฏการณ์ของวงการหมอลำบ้านเรา โดยพระประแดงโปรโมชั่น ผู้จัดงานที่มีไอเดียบรรเจิดนะครับ ที่นำสองวงหมอลำมาประชันกัน จนประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยทีเดียวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน รับทรัพย์อื้อซ่าเลยนะครับ สี่คืนติดๆ งานเลี้ยงย่อมมีการเลิกลานะครับ และแล้วคืนสุดท้ายก็มาถึง ซึ่งจะต้องอำลาจากซึ่งกันและกันไปทำหน้าที่ของตนเองต่อไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หลังจากที่โตเกียวมิวสิกเต้ยลาเสร็จแล้วนะครับ ก็ยังคงเหลือฝั่งของหมอลำใจเกินร้อยก็ยังคงแสดงต่อ นะครับในช่วงเต้ยลานะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน บอสบิ๊กก็ได้ลงจากเวทีเพื่อไปให้กำลังใจพี่ชายอย่างหน้าเวทีหมอลำใจเกินร้อย และก็มอบรางวัลน้ำใจให้พี่ชายถึงหน้าเวทีเลยนะครับ เอฟ ซี เป็นมิตรภาพที่ดีของสองพี่น้องในวงการหมอลำที่น่าประทับใจมากๆเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ทั้งสองมีความผูกพันเคารพนับถือกันฉันพี่น้องนะครับ เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆนะครับของ เอฟ ซี ทั้งสองบ้านนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ถ่ายภาพร่วมกันด้านหน้าเวทีนะครับ และล่าสุดเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งโดยโพสต์ข้อความว่า โชคดีเด้อลาประทับใจหลายๆบ่ฮู้ว่าสิได้มีโอกาสแบบนี้อีกตอนใด รักษาสุขภาพจับอย่างบายหยังให้ประสบความสำเร็จราบรื่นราบรื่นมีพวกพ้องบริวารที่จริงใจเด้อลา มีผลงานดีๆให้แฟนคลับได้ชมเชยตลอดไป นะครับ เอฟ ซี เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับที่พี่ๆในวงการหมอลำที่มีความเอื้ออาทรห่วงใยน้องๆผู้ร่วมวงการเดียวกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเป็นมิตรภาพที่จริงใจห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับพี่ชายอวยพรให้น้องประสบความสำเร็จนะครับ นับว่าบอสบิ๊กโชคดีจริงๆนะครับที่เจอบุคคลรอบข้างให้ความรักความเอ็นดูนะครับ เอฟ ซี หลังจากผ่านช่วงชีวิตทุกข์ระทมกับครอบครัวที่พังสลาย อย่างบอบช้ำจิตใจนะครับแต่ก็โชคดีมากๆที่ผู้หลักผู้ใหญ่ พี่ๆในวงการให้กำลังใจและมีมิตรภาพที่ดี มอบให้กับบอสบิ๊กนะครับ เอฟ ซี ไม่ว่าจะเป็นบอสโจยมนินทร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือบอสโน้ตแห่งอีสานนครศิลป์หรือแม้กระทั่งเฮียหน่อยนะครับ และอีกหลายๆท่านเลยนะครับที่มีมิตรภาพความผูกพันที่ดีมอบให้กับบอสบิ๊กของเรานะครับ เอฟ ซี คนในวงการหมอลำไปมาหาสู่กันเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ เป็นยุคที่เปิดใจกว้างอ้าแขนรับซึ่งกันและกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ได้เห็นก็ชื่นใจไปด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยท่านแรกก็บอกว่าขอให้เฮงๆทั้งสองวงนะคะ อ้ายกะพลังบวกคัก อวยพรน้องดีดี บิ๊กเอ้ยฮักแพงกันเด้อ ยามขึ้นอย่าหลง ยามลงอย่าท้อ มีพักมีพวก อุ้มชูกันไป มันดีที่สุดแล้วนะครับ เอฟ ซี ท่านต่อมาก็บอกว่าบิ๊กน่ารักมากๆค่ะ แกรู้อยู่แล้วว่า ถ้าได้เข้าไปแล้วออก มายาก แต่แกก็อยากให้กำลังใจบอสบอย ก็ไปติดตามบอสบอยค่ะ ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลย รักทั้งสองวงเลย จริงค่ะนะครับ เอฟ ซี อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าขอบคุณพี่บอย ที่บอกที่สอนบอสบิ๊กให้ดูน้อง ขอบคุณทีมใจเกินร้อยที่ช่วยเหลือโตเกียวให้ผ่านการตั้งเวทีไม่ทัน กำลังใจทั้งสองวง เฮงเฮงปังปังค่ะ หลงรักคำว่าไอ้บอยอ่ะ จริงใจไม่เฟกตาฮัก คนแบบนี้ล่ะ มีแต่คิดดีว่าดีทำดี มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไปหน้า เมื่อก่อนผมหูจัก บ่เคยติดตามบ่เคยสนใจ จนมาติดตามบิ๊กจังมาได้สัมผัสไอ้บอย ตาฮักคักนะครับ เอฟ ซี นี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในเพจบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน นี่แหละครับ เอฟ ซี ที่เขาเรียกว่า คนที่มีศีลเสมอกัน มี mindset ที่ดีเหมือนเหมือนกันจึงได้มาผูกพันเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกัน พากันเจริญไปหน้าอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี คิดดีทำดีย่อมได้ดีแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน